สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ อย่างเช่นคันนี้ค่ะ 1.6e นะคะ ปี 2012 ค่ะ ลูกค้าตัวนี้เป็นตัวใหม่ไฟ Minor Change แล้ว รอบกันก่อน รอบๆกระจังหน้าของเขานะคะ เป็นเดิมๆสีเดิมโรงงานเลยเนาะ มาเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ นี้ Toyota Altis นะคะ ปี 2012 เนาะราคาแค่ 279,000 บาทเท่านั้น ใช้เงิน 5,000 บาทออกรถได้เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าผ่อนแค่เบาๆค่ะ ผ่อนไปเลยแค่ประมาณ 5,000 เท่านั้นเนาะคันนี้ผ่อน 5,000 ใช้เงิน 5,000 โอ้โห เลข 5 เลยสวยๆนะคะ ลูกค้ามาดูแม็กบอกเลยว่าเป็นแม็กโรงงานขอบ 15 แล้วตัวนี้ได้คุณภาพยังไง ได้ยาง Bridgestone Ecopia นะคะ บอกเลยว่าแม็กนะคะ แล้วยางใหม่เป็นยางปี 19เนาะคันนี้ออกไปแล้วลูกค้าบอกว่าไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มซื้อแม็กหรือว่าซื้อยางใหม่เลยไม่ต้องเลยเนาะยาง Bridgestone Ecopia ถ้าใครเคยใช้ยางรุ่นนี้ หรือว่ายี่ห้อนี้ต้องรู้จักแน่นอนนะคะ ยางเขาค่อนข้างราคาแพงเนาะแล้วก็ขับนิ่มสบายไม่เชื่อมาลองขับได้ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ สามารถให้ลูกค้านะคะ ทดลองขับได้ฟรี ไม่เสียค่าบริการใด ๆ ทั้งสิ้นเนาะแล้วก็ยางตัวนี้มันช่วย ในแรงกระแทกนะคะ จะทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นในการขับขี่เนาะไม่ต้องห่วงเลยว่าจะกระโดดหรือว่าอะไรนะคะ คันนี้สุดๆจริงๆค่ะมาดูนะคะ มาดูเรื่อยๆเลย ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง Duo VVTi นะคะ จะมีตัวนี้เป็นไฟ Minor Change แล้ว ไฟกระจกด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวให้ด้วยเนาะราคา 279,000 บาท ผ่อนแค่ 5,000 ลูกค้าขา บอกเลยว่าคันนี้ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะและรถสภาพดีดูนะคะ ให้ดูรอบๆเลยสีเดิมๆของเขาเลยเนาะ มีร่องรอยอยู่บ้างเล็กน้อย แต่ว่าลองเข้ามาดูนะคะ เวลาเข้ามาจบกันแล้วเนี่ย มีตรงไหนที่พอเราจะเก็บงานเราเก็บให้ได้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเนาะ มานะคะ เรามาดูด้านหลังกันนิดนึงเขาบอกเลยว่าตัวนี้เป็นปี 12 มันจะมีปี 11 กับปี 12 มันคาบเกี่ยวกันค่ะลูกค้าเนาะพอปี 12 ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นไฟ minor change แล้ว ไฟ minor change ของเขาดูนะคะ ข้างในเป็นไฟตาเพชรเนาะแล้วตัวนี้จะเป็นไฟสีชมพู ซึ่งลูกค้ารู้ได้เลยค่ะว่าตัวนี้เป็น minor change นะคะ ถ้าเป็นโฉมเก่าลูกค้าจะเห็นว่ามันเป็นสีมันเป็นอันเดียวกันแล้วเป็นสีเหลืองๆนะเป็นสีเหลืองๆแต่ตัวนี้ถ้าเป็นปี 12 minor change แล้วมันจะเป็นไฟสีชมพูนะคะ ลูกค้าจำง่ายๆเลยเนาะสำหรับออติสตัวนี้สาวก โตโยต้าบอกเลยว่ายังไงก็ทราบแน่นอนนะคะนี่ มาดู นะคะเดี๋ยวนุ้ยเปิดด้านหลังให้ดูกันดีกว่าว่าเรามาดูกันว่าห้องสัมภาระของเขานะคะกว้างขวางขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเราเปิดด้านหลังให้ดูกันนิดนึงนี่ค่ะนี่เห็นไหมคะเครื่องมือแม่แรงทุกอย่างเรามีให้ครบนะคะลูกค้าเนาะ สะอาดมากนี่มีค่ะครบเลยนะยางอะไหล่นะคะแล้วก็ตัวแม่แรงทุกอย่างมีให้ครบนะคะแล้วดูสภาพของเขาสักหลาดของเขาดูยังแบบเอี่ยมกริบเลยต้องบอกว่าแทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะแล้ววันนี้นุ้ยมาพิเศษจริงๆโปรโมชั่นนะคะบอกเลยว่า ออกรถ 5,000 ผ่อน 5,000 ช่วยผ่อนอีก 3 เดือนนุ้ยบอกเลยโปรโมชั่นนี้ดีๆไม่มีนอกจากกฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้นนะช่วยผ่อน 3 เดือนนะคะลูกค้า ออกรถกับเราไปสบายใจหายห่วง 3 เดือนแรกลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินเลยเนาะไม่ต้องจ่ายเงินเลยไปจ่ายอีกทีเดือนที่ 4 เลยนะคะไปจ่ายอีกทีเดือนที่ 4 เลยนะเนี่ยบอกเลยว่ารถสภาพเดิมๆจริงๆคันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันว่าของเขาจะสภาพเดิมแล้วด้านในเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวกล้องแพลนไปเรื่อยๆเลย เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูทางฝั่งประตูก่อนเนาะด้านข้างเขาจะเย็บเป็นในส่วนของหนังนะคะลูกค้าเป็นในส่วนของหนังนะแล้วภายในของเขาตัวนี้นะคะจะเป็น two-tone จะเป็น two-tone นะคะจะเป็นสีเบจนะคะกับสีเทาเนาะนี่สี two-tone ของเขาเลยเป็นสี two-tone นะคะตัวนี้เนาะ บอกเลยว่าลูกค้าได้ไปเนี่ยประหยัดน้ำมันนะคะ1แล้วโตโยต้าเนี่ยเราบอกเลยว่าอะไหล่ทุกอย่างมันหาง่ายนะคะไม่ต้องห่วงว่าลูกค้าจะแบบ เอ้ยต้องไปซื้ออะไหล่ที่ไหนตัวนี้เก่าแล้วจะมีอะไหล่ไหมนะคะมีทั้งอะไหล่เชียงกงอะไหล่ตัวป้ายแดงอะไหล่ทุกอย่างสามารถสั่งได้แต่ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วหาอะไหล่ไม่ได้ติดต่อเข้ามาหานุ้ยติดต่อเข้ามาที่กฤษฎากู๊ดคาร์เราจัดสรรให้ลูกค้าได้แน่นอนไม่ว่าลูกค้าจะแต่งหรือลูกค้าจะปรับเปลี่ยนตัวไหนนะคะแต่รถของเราเราพร้อมใช้งานอยู่แล้วไม่ต้องไปปรับอะไรเพิ่มไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเลยนะคะลูกค้านุ้ยบอกเลยว่าตัวนี้พร้อมใช้งานจริงๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูเบาะก่อนเดี๋ยวจะหาว่าคุยนี่เบาะเดิมโรงงานเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะคะลูกค้านี่ดูเย็บตะเข็บนะตะเข็บเขายังเป็นตะเข็บเดิมนะคะนุ้ยบอกเลยว่าไม่มีรอยปริหรือว่ารอยแตกใดๆทั้งสิ้นนะตัวนี้ใหม่เอี่ยมกิ๊บกิ๊บจริงๆเนาะแล้วดูคอนโซลเขานะคะคอนโซลวิทยุเขาเนี่ยใช้ได้ทุกอย่างเลยเราต้องพร้อมใช้งานจริงๆค่ะลูกค้านะคะดูนะไม่มีร่องรอยการถลอกใดๆเลยนะคะดูปุ่มแอร์น้ำยาแอร์ทุกอย่างใช้งานได้จริงนะคะช่อง AUX ทุกอย่างมีหมดเลยเนี่ยเนาะสะดวกสบายในการเปิดเพลงนะคะ เนาะช่องเก็บนี่จุดบุหรี่นะคะมีหมดเนาะบางที่ไอที่จุดบุหรี่เนี่ยไอตัวนี้แหละจะมักจะหายเนาะแต่ว่าของเรามีทุกอย่างครบค่ะลูกค้าออกไปเนี่ยไม่ว่าจะที่จุดบุหรี่ ปุ่ม USB ปุ่ม AUX นะคะไม่ว่าจะปุ่มอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีให้ลูกค้าครบทุกปุ่มเนาะบอกเลยว่าคันนี้เหมาะจริงๆสำหรับในช่วงยุคโควิดนี้ที่ไม่ต้องใช้เงินดาวนะคะไม่ต้องผ่อนเยอะ เนาะแล้วก็ซื้อคนเดียวลูกค้าสามารถเงินเดือนประมาณ 9,000 บาทหรือ 10,000 บาทก็สามารถออกรถคันนี้ได้แล้วนะนุ้ยบอกเลยว่าผ่อนสบายๆจริงๆนะคะคันนี้นะลูกค้าใช้เงินน้อยๆเลยเนาะ 5,000 เท่านั้นหรือนะคะถ้าลูกค้ามีดาวเพิ่มก็จะผ่อนลดไปอีกเหลือ 4,000 กว่าบาทตัวนี้นุ้ยบอกเลยว่าสะดวกมากๆเลยอะแล้วก็เป็นรถที่ไซส์กลางขนาดกลางที่ไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะออกต่างจังหวัดได้เพราะเครื่อง 1,600 เนาะเครื่อง 1,600 ตัวนี้ประหยัดน้ำมันจริงๆนะคะมันเป็นเครื่อง Duo VVTi แล้วเป็นเครื่องตัวใหม่ของตัว Toyota Altis นะคะเพราะว่าถ้าเป็นตัวเก่ามันอาจจะยังลูกค้าเก่าอาจจะคุ้นเคยว่ายังกินน้ำมันอยู่หรือเปล่าเนาะแต่เครื่อง Duo VVTi เป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันแล้วนะคะเป็นเครื่องตัวใหม่ของตัว Altis ที่เป็นมาเปลี่ยนแปลงในส่วนของตัว Minor Change แล้วนะคะมันก็จะประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นแล้วคันนี้ลูกค้าได้อะไรมั่งนุ้ยสรุปให้อีกทีนะ 1 ลูกค้าใช้เงินออกรถแค่ 5,000 บาทนะคะ 2 ลูกค้าผ่อนแค่ประมาณ 5,000 เท่านั้นนะคะ 3 ลูกค้าได้ยางใหม่ Bridgestone ปี 19 เนาะโอ้โหคันนี้นุ้ยบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆแล้วไม่เคยติดแก๊สนะคะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงค่ะด้านหลังนิดนึงนะ ว่า ภายในด้านหลังมันจะเป็นยังไงนี่ค่ะ เห็นไหมคะเป็นเบาะหนังเหมือนกันเนาะดูประตู เดี๋ยวให้ตากล้องให้ดูประตูนิดนึง ด้านข้างของเราในรถคันนี้ทั้งหมดนะคะเราเย็บด้วยเบาะหนังเราเย็บด้วยหนัง โอ้ยขอบพระคุณมากๆนะคะคุณพี่ลิเกเนาะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะมาทุกไลฟ์มาทุกคอมเมนต์นะคะขอบพระคุณจริงๆนะคะเป็นลูกค้า VIP ของเราเลยเนาะกราบขอบพระคุณมากค่ะนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ข้างหลังนะเป็นยังไงเห็นไหมบอกแล้วว่าเบาะเนี่ย เบาะเดิมจากโรงงานไม่มีเย็บใหม่นะแล้วก็ไม่มีรอยปริรอยแตกไม่ได้หุ้มเบาะใหม่ด้วยบอกเลยว่าใหม่จริงๆเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปให้อีกทีนะคะว่าวันนี้เหลือเผื่อใครเพิ่งเข้ามาอาจจะยังไม่รู้ว่าวันนี้นุ้ยเอาอะไรมาพูด นุ้ยเอาอะไรมาขายเนาะ ขอแนะนำอีกทีนะคะ ในส่วนของตัวนี้ให้กล้องแพนมาเรื่อยๆเลยเนาะแพนมาเรื่อยๆเลย ดูเลยว่ารถคันนี้สภาพเดิมๆสีเดิมๆแม็กโรงงานยาง Bridgestone นะคะยาง Bridgestone ปี 19 ใครใช้ยาง Bridgestone ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยางคุณภาพอยู่แล้วเนาะเป็นแม็กโรงงานขอบ 15 เลยนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับตัวนี้เนาะเป็นตัว Toyota Altis ปี 2012 นะคะ เครื่อง 1.6E นะ ลูกค้านะคะสามารถที่จะซื้อรถคันนี้ได้ง่ายๆ โดยที่ 1 นะคะ ลูกค้าใช้เงินดาวน์แค่ 5,000 บาทเท่านั้น คือใช้เงินออกรถอ่ะไม่ใช่เรียกว่าเงินดาวน์ต้องเรียกว่าเงินออกรถ 5,000 บาทเท่านั้นเนาะแล้วเรายังมีโปรโมชั่นดีๆ ช่วยผ่อนอีก 3 เดือนนะคะสำหรับลูกค้าออกเดือนนี้ไปผ่อนอีกทีอีก 3 เดือนเลย นับไปเลยอีก 3 เดือนนะสำหรับโปรโมชั่นนี้ขอในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะไลฟ์สดนุ้ยเนาะสามารถติดต่อนุ้ยได้ทางช่องทางนี้นะคะแจ้งติดต่อเข้ามาเลยว่าดูไลฟ์สดนุ้ยมาเนาะแล้วนุ้ยจะให้โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ ให้คุณกลับไปเลยนะคะเนาะ สำหรับลูกค้าที่สอบถามเข้ามาเพิ่มเติม สามารถ inbox เข้ามาหานุ้ยได้นะคะ แจ้งที่แอดมินเลยเดี๋ยวแอดมินเขาจะทำการยิงตรงมาให้นุ้ยโดยตรงนะคะเนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวนุ้ยฝาก Altis คันนี้ไว้นิดนึงเนาะใช้เงินอย่าลืมค่ะ 5,000 บาทในการออกรถเท่านั้น ผ่อนแค่ 5,000 บาทเท่านั้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ลูกค้าได้ช่วยผ่อนไปอีกเต็นท์ทางเต็นท์ช่วยผ่อนให้อีก 3 เดือนฟรีๆเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าทำงานเงินเดือนแค่ 9,000 ถึง 10,000 บาท สามารถออกรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ไม่ได้มโนนะ บอกเลยทำได้จริงนะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้นนะ ต้องที่กฤษฎากู๊ดคาร์เท่านั้นนะคะ ติดต่อนุ้ยนะคะ ได้ที่เบอร์ตามที่แจ้งอยู่บนหน้าวอได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นุ้ยฝากคันนี้ไว้เนาะ Toyota Altis ราคา 279,000 บาท ผ่อนแค่ 5,000 เท่านั้น ใช้เงินออกรถ 5,000 มีโปรโมชั่นช่วยผ่อนอีก 3 เดือนฟรี ๆ เลยนะคะเนาะสำหรับวันนี้นุ้ยฝากไว้เดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดหน้านะคะ ช่วงบ่ายสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
3 2.